ถึงล้านที่คุณปู่มันจะดีใจ
คอปเตอร์สวัสดีครับผมพี่น้องหนึ่งแสนวิวแตกแล้วโอ้โหเจ้าของเพลงดีใจไหมนี่
อะไรแตกเสียงแตกใช่ไหม
เสียงแตกว้ายหนึ่งแสนวิวแตกแล้วไหนคุณคุณปู่น่าจะไม่รู้ไปบอกคุณปู่ไปบอกคุณปู่ไปโอ้โอ้
ฮะ
มาเริ่มกัน
ไปไปบอกคุณปู่ไปบอกคุณปู่ว้ายแม่น้อยดีใจไหมครับ
ดีใจสิคะ
แต่ว่าเสียใจที่ไม่ได้บอกเอ็มวี
เสียใจที่ไม่ได้ออกเอ็มวีอาต้องไปเคลียร์เลยนะโทรมาแล้วนะแม่เคลียร์เอง
เดี๋ยวจะไปเคลียร์ไปเคลียร์ครับ อ่า
วานิดา วานิดามากินข้าวเร็ว
ถามคุณปู่คุณปู่ดีใจไหม
คุณปู่ดีใจไหมครับ
อะไรลูก ฮะ
ปู่ดีใจไหมครับเอาให้ปู่ดูให้ปู่ดู
นี่ยังอยู่นี่ สามร้อยหนึ่งพัน
ว้า
เลขศูนย์หนึ่ง
เออ
แสนหนึ่งพัน สามร้อยหกสิบหกบาทเพื่ออะไร
เดี๋ยว โอ้สามสิบหกบาทพะนะโอ้
แสนวิวครับปู่
ฮะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบหกวิว
วิว
วิวยอดวิวเพลง
ครับ
ยอดวิวเพลงบางลาว
แม่นครับ
อ่า
ชโย
โอ้โห
ชโย
โอ้โหป้าพี่น้อง
อีลิติลา
จริง
เพิ่ง
หนึ่งแสนวิวแล้ว
มีมึงคอปเตอร์วงศิลป์
แบกฟันเด็กบ้านไกล
เบกฝันเด็กบ้านไกล คอปเตอร์วงศิลป์หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก วิว
เลิศวะ
สุดยอดดีใจวะนี่
เย้
เย้ เย้ เย้
ปังมากปาดสะออนสะออนสะออนเจ้าของเพลงหนึ่งแสนวิวนี่คุณพ่อบอกน้ำยากได้บอกน้ำยากได้ป่ะนี่นะ
แม่น หนึ่งแสนวิว
ใครกับอะไรเด้ปู่
โน โอ้ยุคนี้สมัยนี้มันปั่นยากแต่เด้มัน
ครับขึ้นยากยอดวิวขึ้นยาก
ได้ยากแต่เด้ขึ้นวิวนี่
แม่นครับ
เออ
นี่
หนึ่งแสนวิวถือว่าสุดยอดนะยุคนี้สมัยนี้นะ
ใช่ของของพ่อมาร์คก็แสนวิว
ใช่
ของนู้ของนู้นนี่ขึ้นไวมากเลยหนึ่ง
ขึ้นไวมากเลย
หนึ่งวันหนึ่งแสนวิว
หนึ่งวันหนึ่งแสนเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็คงจะอีกสอง แสนหนึ่งคงจะเป็นสองแสนแล้ว เย
ที่ไหนโจทย์ยากเลย้
เย้ เย้
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะครับที่ปั่น
เย้เย้
ยอดวิวนะครับที่กดไลค์กดแชร์เนาะ
ครับผม แม่นครับใช่
อ่าปั่นหายปลาได้จนถึงแสนวิว
ครับ
นะครับนึกว่ามันจะฮอดล้านวิวมือเดียว
โอ้ย
มันยากมากเพราะได้ถามดูว่า
ไม่ครับยากยากครับยาก
เออขนาดอันบอสโจเพิ่นก็ว่ามันถูกมือมันยาก
แม่นครับ
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
ช่วงนี้ก็จะขึ้น
คนหนึ่งปั่นได้หนึ่งวิว
ครับช่วงช่วงนี้ก็ก็จะขึ้นในหนึ่งวิวนี่ยากพี่น้องครับผมเพราะฉะนั้น
ประมาณนี้แล้วว่า แมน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 
หนึ่งแสนวิวนี่สุดยอดมากป้าดสอนได้เนาะ สอนเจ้าของเพลงแสนวิว พี่จะอายุบันนี้
ก็ดีใจแล้ว
รู้รู้สึกดีใจไหมเป็นคนดัง แสนวิวนี่ดีใจไหม ฮัด
ดีใจมากเลยครับเย้
เอ อสัวสิ
อ้าว
สัวสิสัวสิล้านวิวเนาะ
ถามพ่อโจพ่อโจดีใจไหม
นางเอกคู่ขวัญเพิ่น
พูดอะไรครับ
เนี่ยส่งคลิปมา
โอ้
ผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ
โอ้ป๊าดเป็นของเพลงมาให้ฟัง
เพิ่นนางเอกคู่ขวัญเพิ่นนี่นี่
ลองลองกดเข้าไปคลิปเต็มครับ นะเออเอาเอา
ป้าด
พี่น้อง อันนี้กสิมามืออื่นมือฮื้อนี่
เอามาเมื่อไหร่
น่าจะวันที่สี่ครับเพิ่นว่าแม่นครับ
วันที่สี่เออแมนแมนพนัดปูวันที่สี่
วันที่สี่เพิ่นสิเข้ามาคือกัน
วันที่สี่จะเข้ามา
ใช่โอ้โห มีแต่แนวดีๆช่วงนี้พี่น้องครับผมโอ้ประทับใจหลาย
เขาจะว่าเขาจะซ่อมเขาไม่ได้ซ่อมบ่มันก็ได้
แม่นครับ
ที่แรกว่าจะเอาเมื่อรอบเต็มเว้นรอบหนึ่งเหมือนกัน
อืมแต่ว่าอันนี้ก็ปึ๊บต้องการจะลั่นครับคิดว่า
เออ
อันนี้โอ้ยยังไม่หกโมงเลย
แสดงว่าได้ลั่น ยังไม่หกโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่กำลังจะถึงแล้วนี่
เขาว่าจะรันหกโมงไม่ใช่เหรอครับรอบรอบแรก เลิศโอ้ยสวรรค์นี่เนาะหนึ่งแสนวิว
เสียงยังไม่ตัวอย่างเลย
เป็นเทสลำโพงกำลังเทสลำโพงครับผม
โอเทสลำโพง
ใช
ครับ
เทค่ขึ้นความถี่
เซตขึ้นเซ็กเซ็ตขึ้นความถี่
หูจักบัด
ของของเครื่องเสียง
อ่าหูจักพร้อม
อ้าสอนซ้อนแต่ว่าอัน
วันซ้อนหนึ่งแสนวิวนี่ไหมพอ
เนาะ
ไวมากเลยนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจริงๆไม่ครับ
ไวนะแสนหนึ่งไม่ใช่ธรรมดานะ ใช่ไหม
ขอบคุณพี่น้องที่จอยปันเอง
ตรงนี้มันก็จะเป็นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง พัน
ยังไงหน่วยหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนไง
โอ้หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
อันนี้อะไรนี่
แสนครับ
นอ
ยอดดูคือแปลว่ามันแปลว่าวิว
ยอดดูใช่
หนึ่งแสนครั้ง
อุ้ยเสือตัวนี้
วันเดียวหนึ่งแสนครั้ง
เสือตัวนี้ปู้ได้ออกฉากแล้วนี่
เออ
เสือลายสกอตลายรองนี่
ไม่สนใจเจ้าของเลยสนใจเสีย
อืมตัวใจเสือ
เออ โอ้ได้ออก เป็นดาราน้ำมูเนาะ
ดาราเหรอเนาะซีนใหญ่เนาะ
แม่น
นุกนุกก็ได้ออก
ปูลองดูพี่ดิปูลองดูพี่อา
อยู่สายพี่อาอยู่ไหนไม่เห็นเลย
พี่อาจะแบบว่าเป็นอะไรไม่รู้อะ เนี่ยแล้วเสียม ดูลองดูนะตอนนั้นนะ ดูนะปูดูนะ ดูพี่อานะ ดูซาสะดุ้ง
<laughs>
นี่เลย
ตกใจยังพูดตอนนั้น
พี่กะ
เออโอ้ยจอนลายจอนจอนเออ
เลิกลากไหม
รอดูวันที่แปดนะครับโชว์สดๆนะครับพี่น้อง
ปูมันพูด
แม่น
บนเวที
เลยว่าเอาปืนมาดิ ปูตอนเอาปืนมาดิ
ยิงพี่อา
รอดู รอดูวันที่แปดนะครับรอดูวันที่แปด
เราดูที่เป็ดแล้วว่ามันผู้เบา
ควบคุมนะครับโดยคุณปู่
อันขัดผู้ปกครองผมกับมาแล้ว
ต้องเป็นปูบิวเท่านั้นผู้อื่นบิวกับบอยูเด้ผู้อื่นบิวก็ยังบ่ได้อารมณ์ปานนี้
แมนขัดปูบิวเนี่ยพูดขาดพวดเลยมา
ปูมาทีเดียวปุ๊บได้เลย ได้เลย
กระแสมาดู
เออ เมื่อนั้นนะครับพี่น้องไทยแต่ยังบ่ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ายังไม่ได้อารมณ์แต่พอปู่เดินมาปุ๊บได้เลย
ย่านเสียซะแล้ว
ผ่านเลย <laughs> ยันแจ
เออ
ยันแจปูแล้วเนาะ
ชมพู่ก็ย่านเสียซะแล้ว
เออเทคเดียวผ่านเลย
เด็กน้อยเนาะเสียฝากเนี่ย
เย้โอ้ยฉลอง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 ครับผม
โอ้สุดยอดจริงๆเนาะ เหมือนละแสนวิวสุดยอดดี
ทางนี้ต่อไปล้านวิวได้ป่ะนี้
สงสัยเมื่อกี้ข้างในแอร์มันเย็นเกิน
เนาะ
เหรอ
ไป
ก็ก็อย่าให้ถึงเดือนเลย
ครับยัง
อย่าให้ถึงสิ้นเดือนตุลาเลยได้ล้านวิวก็แล้วกัน
นะครับ แปดวันที่แปดวันที่แปด
เนาะ
ที่แปดคอยได้ล้านวิว
คำว่าที่แปดได้ล้านวิวนี่โอ้ยสุดยอดมากเลยนะครับ
อู้สุดยอดเลยแล้ว
แม่ครับ รอดูรอดู
แม่แม่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับ
ใช่เลยครับ
แบบว่า ปั่นวิวอย่างเดียว
อ๋อ
นอนหลับก็ต้อง
ห้ามห้ามเลยโทรศัพท์เลยเห็นปั่นวิวอย่างเดียวท่านเถอะโอ้ยนอว่าดีครับเจ้าของก็ต้องปั่นซอยเจ้าของดิ
อืมปันบ่ล่ะ
ปั่นครับ
เออ
เปิดไว้สิบ สิบห้าสิบหกรอบ
เออโอ้ยเนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนครับพรุ่งนี้
นี่มีโฆษณาเขาแล้ว
แม่น
เจอกันนะคร
ครับปู่
เอาเหรอ
ับ
ใช่มีโฆ